โอเคครับทุกคน มาไลฟ์แบบ ดิบๆนะครับไม่ได้นัดล่วงหน้าแล้วก็อยากพูดก็พูดเลยนะครับเพราะว่า เออลองแบบนี้ดูบ้างนะครับ เห็นหลายคนมากเลยคิดถึงแบบแต่ก่อนที่ผมแบบสมัยสิบกว่าปีที่แล้วที่อยู่ดีก็เดินมากดกล้องแล้วก็พูดเลยแล้วก็ เห็นว่าชอบก็เลยอ่ะลองดูนะครับไม่ได้ทำนานแล้ว <laughs> ลุกๆเร็วๆนะฮะวันนี้อยากมาเล่าเรื่องเมื่อวานที่ผมไปบรรยายนะครับให้ฟังก็เนี่ยครับภาพอ่าผม อ่าจะตกใจว่าเอ๊ะไปบรรยายใส่สูทขาวเสื้อเชิ้ตชมพูกางเกงขาวโอ้โห ซักรีดอย่างสวยงามเลยนะครับแต่ทำไมไปอยู่บนมอไซค์แล้วนี่ถ้าเห็นรูปนี่คือพี่เขานี่เปียกปอนไปหมดนี่ใส่ชุดเขาใส่ชุด กันฝนนะฮะส่วนผมนี่ สูทเปียกทั้งตัวนะครับตอนที่ไปบรรยายนะครับก็ปกติจะมาโพสต์เป็นข้อความแต่คราวนี้ก็อยากมาแชร์เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเป็นแบบนี้เยอะขึ้นจากนี้นะครับออยากจะแชร์เร็วๆแบบนี้นะครับเพราะไม่รู้ว่านะครับ <laughs> ชีวิตเราคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับออยากมาแชร์ให้ให้เร็วๆแบบนี้ให้เยอะที่สุดนะครับดีกว่านั่งบางทีเขียนบทความยาวๆไม่ไม่ไม่ได้อารมณ์ข้อคิดที่อยากฝากก็คืออย่างนี้ครับตอนที่ผมนั่งตัว มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนที่กำลังเดินทางไปที่บรรยายนะครับเมื่อวานไปพูดให้กับ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะครับให้ลูกค้าที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ แล้วก็ผู้บริหารที่เป็นลูกค้าของ เอส ซี บี เอ เอ็ม เนี่ยก็คือธนาคาร เอส ซี บี นะครับแต่ว่าเป็นทางฝ่ายเดี๋ยวผมขออ่านให้ถูกต้องนะฮะชื่อนะฮะบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยนะครับก็ ทีนี้เขามีรถตู้มารับใช่ไหมครับแต่ผมอะปวดห้องน้ำอย่างมากนะครับเดี๋ยวฟังนะมันจะมีข้อคิดที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนผมก็เลยขอเขาลงกลางทางแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันตรงนะครับแยกตรงนู้นนะครับปรากฏว่าก็สื่อสารกันไม่เข้าใจเขาไปนู่นไปอยู่เซ็นทรัลชิดลมแล้วนะครับผมออกมาก็ฝนตกหนักมากแล้วก็ไม่รู้ไม่ไม่สามารถวิ่งไปได้ครับมันไกลกันมากนะครับก็เลยอ่ามีพี่มอเตอร์ไซค์นะครับน่ารักมากที่ผมเรียกเลยอ้าวพี่ครับไปครับ <laughs> นะครับโรงแรมอินเตอร์คอนนะครับอ่าเท่าเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ อ่าแล้วก็เอ่อผมก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ที่คนมองตลอดทางเพราะเนี่ยใส่ชุดแบบเนี้ยแต่ ฝนตกแบบอ่าเหมือนกับนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าหาฝนนะคือลงตู้มเงี้ยนี่คือถ่ายตอนเริ่มนะหลังจากนี้ก็คือหนักขึ้นเรื่อยๆจนถ่ายไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ไปถึงก็คือเปียกนะครับอย่างต้องเข้าไปเช็ดตัวเองในห้องน้ำนะครับทีนี้เนี่ย เรื่องที่อยากจะมาเล่าคืออะไรครับ ขำนะครับคือมันตลกทุกคนถ้าเราเจอวิกฤตเนี่ยคืออยากให้เราหาวิธีขำกับมันนะครับมันมันตลกนะมันตลกมากๆเลยคือผมจะหงุดหงิดก็ได้เมื่อวานว่าแบบรถก็ไม่รอสื่อสารผิดพลาดวิ่งงานจะไปไม่ทันอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่งี่เง่ามากมันเกิดเรื่องบ้าๆแบบนี้ขึ้นได้ยังไงคนแค่จะไม่ไหวลงไปเข้าห้องน้ำหลังจากทางด่วนเนี่ยแล้วแล้วก็ออกมาแล้วรถตู้ที่มารับเราไปบรรยายอ่ะ ไปอยู่เซ็นทรัลชิดลมแล้วอ่ะมันจี้มากอ่ะแล้วฝนแล้วแล้วแล้วก็มีมอพี่มอไซค์ที่แบบขับซิกแซกแล้วโคลนตรงนั้นแล้วไอ้สีดำที่อยู่ตรงน้ำคล่ำมันก็กระเด็นใส่ขากางเกงผมเลอะเทอะคือมันแบบคือมันจะมองมันแบบเรื่องทุกข์มากๆแล้วก็แบบอ่ากลายเป็นทำให้วันนั้นมันเสียทั้งวันหรือมันจะมองเป็นความตลกบ้าสุดๆก็ได้นะครับก็เนี่ยแหละครับใน ทุกวิกฤตเนี่ยมันคือเครื่องฝึกจิตที่ดีที่สุดก็เลยอยากมาบอกว่าตอนนี้วิกฤตของเรานะครับที่เราเจอมีอะไรก็นะครับลองคิดมาดูสักอันหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องฝนนะครับเพราะว่าเห็น <coughs> แน่นอนหลายคนตอนนี้เจอฝนตกนะครับหนักมากแล้วก็มองมันเป็นวิกฤตไม่ว่าจะน้ำท่วมรถติดเลยอย่างเงี้ยผมอยากให้มองอย่างนี้มากกว่าว่า จริงๆแล้วเวลาที่ตอนเนี้ยมันเป็นหน้าร้อนอยู่มันเพิ่งหมดหน้าร้อนไปหรือจริงๆทางเทคนิคมันก็ยังอยู่หน้าร้อนนะพฤษภาคมใช่ไหมครับเมืองไทยจะร้อนสุดๆเลยนะตอนนี้แต่ตอนเนี้ยเราไม่ร้อนนะครับเพราะว่าฝนมันตกทีนี้เราก็เวลามันร้อนเราก็บ่นว่าร้อน นะครับกันมากโอ้ไม่ไหวแล้วจะตายอะไรเงี้ยแต่พอฝนตกเราก็บ่นว่ารถติดน้ำท่วมลำบาก แล้วเราจะเอายังไงใช่ไหมครับเอออ่าเราเราตกลงจะเอายังไงกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถามคุยกับตัวเองให้ดีถามตัวเองให้ดีว่าจริงๆแล้วอ่ะมันผิดที่ฝนฟ้าอากาศหรือผิดที่ ใจของเราเองนะครับมัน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 ผิดที่สภาพแวดล้อมหรือมันผิดที่สภาพภายในของเรานะครับอ่าภาษาอังกฤษผมใช้คำว่า change your circuits นะครับไม่ใช่ change your circumstance นะครับก็คือว่า circuit ก็คือระบบในสมองของเราเนี่ยแหละที่ควรจะถูกเปลี่ยนไม่ใช่ circumstance หรือว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เราจะต้องไปเปลี่ยนมันเพราะอย่าลืมว่าคุณหนีคนได้ทุกคนแต่คุณไม่มีวันหนีพ้นใจตัวเอง no matter where you go there you are นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทัศนคติเราดีนะครับเนี่ยพี่พี่คนนี้เขาก็ดีน่ารักมากเลยนะครับเราก็จะสามารถที่แล้วไม่ได้แปลว่าผมดีตลอดไม่ไม่ไม่ยังต้องปรับปรุงพัฒนาอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่เนี่ย ถ้าทัศนคติเราสามารถที่จะมีสติแล้วดีได้เนี่ยไม่ว่าเจออะไรเราก็จะดีหมดนะครับเจอแดดแล้วก็มองมองข้อดีของมันเจอฝนเจอปัญหามองข้อดีของมันนะครับ แต่ทัศนคติไม่ดีต่อให้ร่ำรวยมหาศาลบอกแล้วเงินอ่ายี่สิบล้านก็ฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่มีใครฆ่าตัวตายเพราะเงินยี่สิบบาทแต่ฆ่าตัวตายเพราะมีเงินอ่ายี่สิบล้านแล้วก็อาจจะโดนโกงหรือว่าลงทุนล้มละลายบริษัทเจ๊งอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคเพราะงั้นก็ให้เป็นคำคมและข้อคิดสุดท้ายว่าอ่าอันนี้เป็นจาก proverb หรือว่าสำนวนของทางอาหรับนะฮะผมชอบมากเขาบอกว่า uh, sunshine all the time makes a desert นะครับก็คืออ่าผมแปลเป็นคำสวยๆเป็นคำไทยให้นะครับผมแปลว่า แดดออกตลอดเวลาคือที่มาของทะเลทรายครับอ่าโอเคไหมครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นคำพูดที่น่าจะไม่ต้องแปลลองเอาคำนี้ไปขบคิดและใช้ในชีวิตดูแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันอีกน่าจะหวังว่าจะบ่อยขึ้นเพราะว่าทำอะไรแบบนี้แล้วก็มีความสุขดีไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับอยู่ดีก็มาพูดเลย แต่อย่าลืมนะครับว่า ทุกวิกฤตคือเครื่องฝึกจิตที่ดีที่สุดและถ้าแดดออกตลอดเวลา นั่นแหละ คือที่มาของ ทะเลทราย นี่คือข้อคิดจากขุนเขาขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ โอ้ยังเดี๋ยว <laughs> มีแถมกำลังจะกดละแถมแถมนิดนึงตอนไปพูดที่ <laughs> เอส ซี บี นะครับตอนไปถึงงานอ่ะผมก็ใช้วิกฤตเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้มันงานมันตลกแล้วคนก็ขำกันมากเลยครับเพราะว่า <laughs> คือสภาพนะครับมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้พรั่งพร้อมอยู่แล้วนะครับเพิ่งลงจากมอไซค์รับจ้างกลางฝนไปพูดให้กับงานประชุมสามัญใหญ่ประจำปีของ เอส ซี บี เอ เอ็ม และลูกค้าและ เอช อาร์ และผู้บริหาร <laughs> มันมันมันบ้าบอแต่นั่นแหละผมก็ขำกับมันเขาก็เลยขำกับผมไปด้วยนะครับก็เลยนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดว่าทัศนคติเราเป็นยังไงคนรอบข้างก็จะได้รับสิ่งนั้นเราไปครับ ต่อให้เราจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเจออะไรแย่ๆมา ทุกคนก็จะเข้าใจเราถ้าภายในมันถูกต้องเรื่องภายในมันสำคัญที่สุดนะครับ กว่าสภาพแวดล้อม circuit ของเราสำคัญกว่า circumstance ของเราเสมอนะครับผมก็เลยใช้เปลี่ยนเป็นโอกาสชั้นที่สองก็ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ตลกสนุกสนานกันไปในตอนที่ให้สัมภาษณ์และบรรยายให้กับกลุ่มเรากลุ่มนี้ฟังนะครับโอเคครับไปจริงๆแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ แดดออกตลอดเวลาคือที่มาของทะเลทรายบ๊ายบาย